เดี๋ยววันนี้จะพา แปรงขนลูกๆนะคะว่า คือลูกๆจะเป็นหมาขนยาวนะเนาะอันนี้ก้อนผมน่าสงสารลูกมากเลย คือหน้าที่จริงหน้าหนาวก็ไม่ควรตัดสั้นขนาดนี้หรอก แต่ว่าบางวันเขาจะร้อนไง เพราะว่าขนเขาเยอะเนาะ อุปกรณ์ก็จะมี แปรงอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ค่อยขนเขาจะไม่ค่อยฟูเนาะ เราจะต้องมีอีกแปรงหนึ่งนะคะ แปรงแบบนี้ ขนก็ค่อนข้างจะฟูนะคะ อ่า เริ่มเลย แล้วก็ไอ้พวกสังกะตังอะค่ะ เราก็ต้องแปรง เอ่อเขาอย่างต่ำก็คือ สองถึงสาม ครั้งต่ออาทิตย์เนาะ Right up เดี๋ยว next your next turn โอเค นึกว่าจะเล่นไง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแปรงตัวเล็กก่อนนะ ตัวเล็กนี่เราแปรงบ่อยอยู่แล้ว แต่วันนี้ว่าจะไปอาบน้ำให้น้องอยู่ เดี๋ยวแปรงก่อน สาธิตการแปรงเนี่ยค่ะ เพื่อนๆจับอย่างนี้นะ ค่อยๆแปรงแบบนี้นะคะ อ้าวฝนตก เดี๋ยวย้ายก่อน ย้ายก่อนนะจ๊ะ อ่าที่สนามฝนตกค่ะเพื่อน มีพยากรณ์ว่าฝนจะตกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค เรามาแปรงต่อกันนะ อันนี้สาธิตก่อนนะคะ สาธิตเฉยๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะแปรงตัวใหญ่ ตัวเล็กเดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำละ sorry sorry like this ลูก behave please แล้วก็ถ้าจะแปรงตรงนี้เขาก็อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย เราต้องฝึกแปรงนะคะ แล้วก็ต้องแปรงให้เขานะ ไม่งั้นสังกะตังนะคะ ตัวนี้ก็มีสังกะตังตรงใต้รักแร้เนาะ เดี๋ยว อ่ะ อยู่ไปก่อนมา You right up come on boy come here ตัวนี้ค่ะเพื่อน เทดี ตัวนี้จะค่อนข้างสังกะตังเยอะ เพราะว่าขนแบบ ต้องแปรงแบบละเอียดมากๆเลยดูสิ ดูดูความสังกะตัง ดูนะให้ดูความสังกะตังอ้าอยากเข้ากล้องเดี๋ยวลูก ดูดิคุณเพื่อน อันนี้เดี๋ยวหน้าร้อนจะ trim ให้หมดเลยจะแบบ จะตัดออกให้หมดอ่ะ อ่ะ stand good boy เนี่ยค่ะตัวนี้เขาน่ารักเขาจะยืนให้คุณแม่แปรง เพื่อนๆก็จับแปรงแล้วก็อย่างนี้เลยนะ เห็นไหม อันนี้แปรงสามสองสามวันที่ผ่านมานะ ก็ยังสังกะตังแบบ ก็ยังพันกัน เห็นการการพันของขนเขาไหม คือเขาจะเป็นพันธุ์ผสมไงพุดเดิลอ่ะ พุดเดิลยิ่งจะแปรงแบบ ขนยิ่งจะแบบฟูฟ่องเลยพุดเดิล เนี่ยค่ะ ลูกน่ารักมากเลยลูก ยืนอยู่เฉยๆนะลูกนะ คุณแม่จะแปรง แล้วก็ชอบไปกลิ้งที่สนามหญ้า หญ้าเต็มเลย Good boy, he's so behave ตัวนี้น่ารักค่ะยืนนิ่งเห็นไหม รักคุณแม่เหรอลูก โอ้ หนูรักคุณแม่เนาะ ให้คุณแม่แปรงให้เนาะ น่ารักมากเลยลูก บางส่วนมันก็จะ แปรงไม่ได้สังกะตังก็ปล่อยมันไปก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าหน้าร้อนค่อยมาตัดเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหนาวไง ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่หรอกสิบ สิบสาม สิบสี่ สิบสอง แล้วแต่วันนะคะ ตอนกลางคืนก็ถือว่าโอเค ไม่หนาวมาก <laughs> น่าจะคันปะ หนูคันเหรอลูก เนี่ยค่ะ ก็แปรงไปทั้งตัวเลยนะเพื่อนนะ ตรงหางอ่ะเธอไปอีกนิดนึงลูก ตรงหางเขา อันนี้ก็ตัดหาง สังกะตังเหมือนกันนะ นี่ตัดทิ้งไปเยอะแล้วนะ ก็จับงี้นะ เขาจะได้ไม่เจ็บนะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> เห็นไหมตัวนี้น่ารักนะคะ เขาชื่อเท็ดดี้นะ ถ้าใครได้ดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้เขาชื่อเท็ดดี้นะคะ Stay still stay still baby แล้วก็อ่า หันก้นให้ท่านผู้ชมเหรอลูกฮะ เนี่ยค่ะ สังกะตังหมดเลยเห็นไหมเพื่อน <laughs> ดูดิไม่งั้นก็จะตัดทิ้งอีกนะ นี่ตัดเยอะแล้วนะ แม่แปรงตูดหน่อยนะคะลูก โอ้หนูอย่าตีกล้องสิลูก ท่านผู้ชมไม่เห็น เนี่ยค่ะ ก็จับแปรงอย่างนี้นะเพื่อนนะ แปรงแบบนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนไปแปรงลูกๆกันเนาะที่บ้านนะคะ ถ้าใครไม่มีหวีแบบนี้ ถ้าหวีธรรมดามันจะขนเขาไม่ไม่สวยอะค่ะ ต้องเป็นหวีแบบประมาณนี้นะ เนี่ยค่ะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย อ่ะอ่ะอ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายลูก บ๊ายบายครับ เห็นตาไหมเนี่ย บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย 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 Look at the camera.